สวัสดีค่ะ คือถ้าพูดถึงนิทานเรื่องแก้วหน้าม้าเนี่ยนะคะ ภาพจำของทุกคนก็น่าจะเป็นตอนจบที่แบบคลาสสิกสุดๆเลย ฉากที่นางเอกถอดรูปม้าออก
กลายเป็นสาวสวยเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ครองรักกับพระปิ่นทองอย่างมีความสุข happy ending แต่ว่าลองมาคิดกันเล่น ๆ ดูนะคะ ถ้าเรื่องมันไม่ได้จบแบบนั้นล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแก้วหน้าม้าไม่มีของวิเศษ ไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเลย แล้วหน้าของเธอก็เป็นม้าจริง ๆ แบบถาวร
อืม
เรื่องราวความรักของเธอกับพระปิ่นทองจะไปจบลงตรงไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์สมมุตินี้กันค่ะ โดยจะลองวิเคราะห์ผ่านมุมมองของพฤติกรรมศาสตร์ กับจิตวิทยาจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เรามีกัน
เป็นคำถามที่ทรงพลังมากครับ เพราะพอเราดึงเอาเวทมนต์ที่เป็นเหมือนทางออกสำเร็จรูปออกไปเนี่ย มันก็บังคับให้เราต้องไปเจอกับแก่นของเรื่องจริง
ซึ่งมันลึกกว่าแค่เรื่องความรักเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ มันคือเรื่องของมาตรฐานความงาม หรือ beauty standard กับการต่อสู้เพื่อการยอมรับในสังคม ซึ่งเป็นประเด็นที่ซ่อนอยู่ในวรรณคดีเรื่องนี้มาตลอดเลย
งั้นเรามาเริ่มจากการรื้อโครงเรื่องเดิมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตามท้องเรื่องก็คือนางแก้ว หญิงสาวที่มีใบหน้าคล้ายม้า ได้เจอกับเจ้าชายรูปงามพระปิ่นทอง แล้วก็ตกหลุมรัก
แต่ก็ถูกปฏิเสธทันทีเลย
แบบไม่ใยดีเลยค่ะ เพียงเพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่สังคมมองว่าอับลักษณ์
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือบทพิสูจน์ตัวเองที่เหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น พระปิ่นทองก็มอบภารกิจที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ให้ทำ
อย่างการไปยกเขาพระสุเมรุ
ใช่ครับ คือเหมือนผลักไสด้วยภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ เพื่อให้เธอถอดใจไปเอง
แต่เธอก็ทำได้สำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน ซึ่งจุดนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก เพราะขนาดพิสูจน์ความสามารถความภักดีให้เห็นชัดเจนขนาดนั้น
อืม
สุดท้ายพระปิ่นทองก็ยังหนีไปแต่งงานกับเจ้าหญิงเมืองอื่นอยู่ดี
ตรงนี้มันคือภาพสะท้อนของแนวคิดเรื่อง body shaming ที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ
อ๋อ คือการวิจารณ์รูปลักษณ์กันซึ่งซึ่งหน้า
ใช่ครับ และลองคิดดูสิครับ ขนาดชื่อเรื่องแก้วหน้าม้า มันไม่ใช่ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้
จริงด้วยค่ะ
มันคือฉลากที่สังคมแปะให้เธอ โดยอิงจากรูปลักษณ์ภายนอกล้วนๆเลย
อือหือ
การที่เธอทำภารกิจสำเร็จทุกอย่าง มันคือการพิสูจน์ความสามารถ พิสูจน์คุณค่าภายใน แต่สำหรับพระปิ่นทองและสังคมในเรื่องนั้น เงื่อนไขสุดท้ายที่สำคัญที่สุด
คือหน้าตา
คือรูปลักษณ์ภายนอกครับ มันต่อรองไม่ได้เลย
เหมือนกับว่าต่อให้มีความสามารถระดับซูเปอร์ฮีโร่เลยก็ได้ แต่ถ้าหน้าตาไม่ผ่านเกณฑ์ ก็คือสอบตกอยู่ดี
ถูกต้องเลยครับ เพราะฉะนั้นตอนจบของเรื่องฉบับดั้งเดิมที่แก้วหน้าม้าต้องถอดรูปเป็นสาวงาม มันเลยเป็นการตอกย้ำอย่างเจ็บปวดนะ ว่าความสวยตามมาตรฐานเท่านั้น คือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขประตูสู่การยอมรับได้
มันไม่ได้เปลี่ยนความคิดใครเลย
ไม่เลยครับ แต่เป็นการเปลี่ยนตัวตนของแก้วหน้าม้าเพื่อให้เข้ากับความคิดเดิมๆของสังคม
ประเด็นนี้ล่ะค่ะที่อยากจะเจาะลึกลงไป ทำไมพระปิ่นทองถึงยึดติดกับหน้าตาของแก้วหน้าม้ามากขนาดนั้น ทั้งๆที่เธอพิสูจน์คุณค่าด้านอื่นให้เห็นจนหมดแล้ว มันเป็นแค่เรื่องความชอบส่วนตัวหรือว่ามีอะไรที่ลึกกว่านั้นคะ
ถ้าเรามองผ่านแว่นของจิตวิทยา ตามข้อมูลที่เรามี จะพออธิบายพฤติกรรมของพระปิ่นทองได้ชัดขึ้นครับ อย่างแรกเลยคือ แนวคิดเรื่องกรอบความคิดแบบตายตัว หรือ fixed mindset
Fixed mindset
ครับ ในทางจิตวิทยานี่คือความเชื่อที่ว่าคุณสมบัติต่างๆ ของคนเราอย่างสติปัญญา หรือในเคสนี้คือความงาม มันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้
อธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมคะ ว่ามันทำงานยังไง
คือสำหรับคนที่มี fixed mindset โลกจะถูกแบ่งเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจนมาก พระปิ่นทองน่าจะมีกรอบความคิดที่เชื่อว่า ราชินีต้องสวย
มันเป็นคุณสมบัติพื้นฐาน
ใช่ครับ เป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเขา ราชินีที่ไม่สวยก็เหมือนนักรบที่สู้ไม่เป็น คือมันผิดประเภทไปเลย ดังนั้นไม่ว่าแก้วน้ำมาจะเก่งแค่ไหน มันก็ชดเชยคุณสมบัติหลักที่ขาดไปไม่ได้
เรื่องก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วย
ของวิเศษ
อ๋อ
ใช่ครับ เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนแก้วน้ำมาให้เข้าไปอยู่ในกรอบความคิดที่ตายตัวของพระปิ่นทองได้สำเร็จ
แต่ถ้ามองอีกมุมนะคะ เราจะบอกว่าเขาเป็นแค่ผลผลิตของยุคสมัยได้ไหม ในฐานะเจ้าชาย การแต่งงานมันก็ต้องคำนึงถึงหน้าตาของบ้านเมือง หรือว่าเรากำลังใช้มาตรฐานยุคนี้ไปตัดสินเขาหรือเปล่า
เป็นข้อโต้แย้งที่ดีมากครับ และมันก็จริงส่วนหนึ่ง เราไม่ได้กำลังจะบอกว่าพระปิ่นทองเป็นคนเลวโดยสันดานนะ แต่เรากำลังวิเคราะห์ระบบที่เขาเป็นตัวแทนอยู่ คือพฤติกรรมของเขาเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้า
ซึ่งก็คือใบหน้าของแก้วหน้าม้า
ใช่ครับ แล้วการตอบสนองนี้ก็ถูกหล่อหลอมมาจากค่านิยม และบรรทัดฐานทางสังคมในยุคนั้น ที่ให้ค่ากับความงามแบบที่จำกัดและแข็งทื่อมากๆ
ซึ่งน่าสนใจนะคะว่า ในแหล่งข้อมูลของเรามีบทวิเคราะห์จากแฟนฟิกชันที่ชี้ให้เห็นว่า จริง ๆ แล้วแก้วหน้าม้าเองก็ตกหลุมรักพระปิ่นทองตั้งแต่แรกเห็น เพราะ
เพราะความหล่อของเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกัน
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ มันทำให้เรื่องซับซ้อนขึ้นไปอีก คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเจ้าชายใจร้ายกับนางเอกผู้มีคุณธรรมแล้ว แต่เป็นเรื่องของคนสองคนที่ต่างก็เริ่มต้นจากการตัดสินกันที่เปลือกนอกเหมือนกัน
โอ้ ทั้งคู่ก็เป็นเหยื่อของค่านิยมสังคมเดียวกัน
ถูกต้องครับ ดังนั้นปัญหาจริง ๆ อาจไม่ได้อยู่ที่การชื่นชมความงามนะ แต่อยู่ที่การที่เราไปสร้างมาตรฐานความงามที่แข็งทื่อขึ้นมา แล้วก็ใช้มันเป็นเกณฑ์เดียวในการตัดสินคุณค่าของคนอื่น
พอเข้าใจภาพรวมของปัญหาแล้ว มันก็ยิ่งทำให้คำถามหลักของเราชัดขึ้นไปอีกนะคะว่า ในเมื่อระบบมันแข็งแกร่งขนาดนี้ แล้วทางออกเดียวในเรื่องคือเวทมนต์ แล้วถ้าเราเอามันออกไปล่ะคะ ถ้าแก้วหน้าม้าเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เลยจริง ๆ เรื่องมันจะจบแบบไหนได้บ้าง
จากหลักการทางจิตวิทยา ผมว่ามันมีฉากจบที่เป็นไปได้อยู่สองรูปแบบหลักๆ นะครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่า ใครจะเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
รูปแบบแรกคือ ฉากจบแบบโศกนาฏกรรมครับ
ฟังดูหดหู่นะคะ
ครับ หากทุกตัวละครยังคงยึดติดอยู่กับ Fixed Mindset แบบเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดใด ๆ เกิดขึ้น เรื่องก็จะจบลงด้วยความเศร้า
เพราะปิ่นทองก็จะไม่มีวันยอมรับเธอ
ไม่มีวันครับ และแก้วหน้ามาก็จะกลายเป็นคนนอกของสังคมตลอดไป ไม่ว่าเธอจะสร้างคุณงามความดีให้บ้านเมืองมากแค่ไหนก็ตาม
อืม
นิทานเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนความโหดร้ายของค่านิยมสังคม ที่สามารถทำลายคนที่เก่งกาจที่สุดได้ เพียงเพราะพวกเขาดูไม่เหมือนคนส่วนใหญ่
เป็นฉากจบที่สมจริงอย่างน่าเศร้าเลยนะคะ แล้วอีกรูปแบบหนึ่งล่ะคะ พอจะมีความหวังอยู่บ้างไหมคะ
มีครับ ฉากจบอีกรูปแบบหนึ่งคือ ฉากจบแบบนิยามคุณค่าใหม่ ซึ่งฉากจบแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีตัวละครที่สามารถพัฒนากรอบความคิดแบบเติบโต หรือ growth mindset ขึ้นมาได้
ซึ่งตรงข้ามกับ Fixed Mindset
ใช่ครับ คือเชื่อว่าคุณสมบัติและคุณค่าของคนเรามันพัฒนาและเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งอาจเป็นไปได้สองทาง
ทางไหนบ้างคะ
ทางแรกคือ พระปิ่นทองเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลง นี่คือการพัฒนาของตัวละครที่น่าทึ่งมากนะ มันจะไม่ใช่การตกหลุมรักแบบฉับพลัน แต่เป็นกระบวนการ อาจจะเริ่มจากการยอมรับในความสามารถของเธอแบบไม่เต็มใจ
เหมือนใช้เป็นเครื่องมือไปก่อน
ใช่ครับ ใช้เธอปกป้องบ้านเมือง แต่พอได้เห็นความดี ความเสียสละ สติปัญญาของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาอาจจะเริ่มตั้งคำถามกับค่านิยมเดิมของตัวเอง อาจจะเริ่มเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับแก่นแท้มากกว่าเปลือกนอก
เป้าหมายในการหาคู่ครองของเขาก็อาจจะเปลี่ยนไป
ใช่เลยครับ จากราชินีที่สวยงามเพื่อเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูล อาจจะเปลี่ยนไปเป็นราชินีผู้มีความสามารถเพื่อความมั่นคงของอาณาจักร
เหมือนกับว่าเขาเติบโตขึ้นจนมองข้ามเปลือกไปเห็นถึงเนื้อแท้ข้างในได้จริง
ใช่ครับ เขาได้พัฒนากรอบความคิดของตัวเองให้กว้างขึ้น แต่ก็ยังมีอีกทางหนึ่ง ซึ่งอาจจะทรงพลังยิ่งกว่า
ๆ คือแก้วหน้าม้าเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลงเป้าหมายของเธอเองเหรอคะ
ถูกต้องครับ หรืออาจจะเป็นแก้วหน้าม้าเองที่เปลี่ยนไป เธออาจจะถึงจุดที่ตระหนักว่า ความพยายามที่จะเอาชนะใจพระปิ่นทองนั้น มันสูญเปล่า
แล้วมันก็ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดในชีวิตอีกต่อไป
ใช่เลยครับ ตรงนี้มันจะสอดคล้องกับหลักการในจิตวิทยาเชิงบวกที่แหล่งข้อมูลเราพูดถึงคือ ความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion
หมายความว่าเธอยอมแพ้เหรอคะ
ไม่ใช่การยอมแพ้ครับ แต่เป็นการเปลี่ยนสนามรบ เธอหยุดถามคำถามที่ว่า ฉันจะทำยังไงให้เขารักฉัน แล้วเริ่มถามคำถามใหม่ที่ว่า ด้วยความสามารถทั้งหมดที่ฉันมี ฉันจะสร้างประโยชน์อะไรให้โลกใบนี้ได้บ้าง
โอ้โห
เธอหันมาใช้ความสามารถของตัวเองสร้างคุณค่า สร้างเส้นทางชีวิตของตัวเอง อาจจะกลายเป็นแม่ทัพหญิงผู้ยิ่งใหญ่ เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของราชสำนัก หรือเป็นวีรสตรีที่ประชาชนรักใคร่
ในฉากจบแบบนี้ เธอได้รับการยอมรับอย่างสูงสุดในแบบของเธอเอง
โดยที่ไม่ต้องอิงการยอมรับจากความรักของเจ้าชายอีกต่อไป เธอได้นิยามความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเอง
โอ้ฉากจบแบบนี้ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ มันคือการค้นพบคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องให้ใครมากำหนดให้ พอเราคุยกันมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันคงไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องหน้าตาของคนคนเดียวแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มันขยายไปถึงเรื่องของคนอื่น หรือ the other ในสังคมด้วย ในแหล่งข้อมูลของเรา มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับตัวละครยักษ์ในละครจักรจักรวงศ์วงศ์ครับ
ยักษ์เหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในนิทานพื้นบ้านยุคเก่า ยักษ์คือตัวร้าย คือศัตรูที่ต้องถูกกำจัด แต่ในเรื่องแก้วหน้าม้าฉบับปัจจุบัน มีธิดายักษ์สองตน คือสร้อยสุวรรณกับจันสุดา พวกเธอไม่ได้ต้องการที่จะมีชีวิตแบบยักษ์เลย
จริงด้วยค่ะ พวกเธออยากมีความรักกับมนุษย์
ใช่ครับ และถึงกับประกาศกับพ่อของตัวเองอย่างชัดเจนเลยว่า หม่อมฉันจะมีพระสวามีเป็นมนุษย์
เป็นคำประกาศที่สั่นสะเทือนขนบเดิมๆเลยนะคะ
มาก ๆ ครับ มันเชื่อมโยงกับเรื่องของแก้วหน้าม้าจากหน้าทึ่ง เช่นเดียวกับที่แก้วหน้าม้าถูกกักขังด้วยรูปลักษณ์ภายนอก ธิดายักษ์ก็ถูกกักขังด้วยอัตลักษณ์ของเผ่าพันธุ์ตัวเอง การต่อสู้ของพวกเธอคือการพยายามก้าวข้ามกรอบที่สังคมตีตราว่าเป็นอัปลักษณ์หรือเป็นอื่น เพื่อให้ได้รับการยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของทุกเธอ
กลายเป็นว่าทั้งแก้วหน้าม้าและธิดายักษ์ ต่างก็กำลังต่อสู้กับสงครามเดียวกัน คือการต่อสู้เพื่อให้สังคมยอมรับตัวตน โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองเป็น
ถูกต้องครับ และนี่แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของการเล่านิทาน ที่ค่อยๆ เปลี่ยนจากเรื่องราวขาวดำของการปราบปรามฝ่ายตรงข้าม ไปสู่เรื่องราวที่มีมิติมากขึ้น ของความพยายามที่จะอยู่ร่วมกัน และทำความเข้าใจความแตกต่าง
พอฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นภาพเลยค่ะว่า นิทานเรื่องแก้วหน้าม้าฉบับดั้งเดิมนั้น ใช้เวทมนต์เป็นเหมือนทางลัด เป็นทางออกที่เรียบง่ายให้กับปัญหาสังคมที่ซับซ้อนและเจ็บปวด แต่พอเราลองเอาเวทมนต์นั้นออกไป เรื่องราวก็บีบให้เราต้องเผชิญหน้ากับความจริงของอคติและมาตรฐานความงามที่ฝังรากลึกอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย
ใช่ครับ และตอนจบของเรื่องในโลกที่ไม่มีเวทมนต์นั้น มันขึ้นอยู่กับว่าใครคือผู้ที่สามารถเติบโตและเปลี่ยนแปลงได้ ระหว่างปัจเจกบุคคลอย่างแก้วหน้าม้าที่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับบรรทัดฐานของสังคม หรือสังคมที่ต้องเรียนรู้ที่จะขยายกรอบนิยามของคำว่าคุณค่า และความงามให้กว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อโอบรับทุกคน
ค่ะ และนั่นก็ทำให้ดิฉันนึกถึงคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันดูนะคะ จากวิวัฒนาการของตัวละครยักษ์ที่เราเห็นในละครยุคใหม่ มันสะท้อนว่าผู้สร้างสรรค์เริ่มตั้งคำถามกับเรื่องราวแบบเดิมๆแล้วคำถามก็คือ หากเราจะเขียนเรื่องแก้วหน้าม้าขึ้นมาใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ โดยที่เธอไม่มีเวทมนต์ในการเปลี่ยนรูปลักษณ์ เราจะมอบพลังวิเศษแบบไหนให้เธอคะ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ ควรจะเป็นพลังในการเปลี่ยนโฉมร่างของตัวเองเพื่อให้โลกยอมรับ หรือควรจะเป็นพลังในการเปลี่ยนแนวคิดของคนรอบข้าง เพื่อให้โลกยอมรับในสิ่งที่เธอเป็น